สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จริงๆอ่ะนกกี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำคลิปนี้นะคะ แต่ด้วยความขี้เกียจแล้วก็ตลกของตัวเองอะเนาะ ต้องใช้คำว่าขี้เกียจดีกว่าวันนี้ตื่นมาก็ นอนอืดมากเลย เพราะว่าเมื่อวานไปซ่าไปเจ็ตสกีมาใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็มีไก่เหลือ ไก่ที่เป็นสะโพกอะอยู่ในช่องแช่แข็ง นกกี้ก็เลยเออเอามาทำมัสมั่นกินดีกว่า เดี๋ยวมาดูความขี้เกียจของนกกี้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมัสมั่นนกกี้ นี่นะคะ ก็เครื่องแกงมัสมั่น กะทิ ก็จะใส่หอมด้วย นี่ค่ะ นกกี้เอาไก่ที่มันยังแข็งๆอยู่อะที่เอาออกมาจาก ตู้เย็นอะเพื่อนๆ เอามาทำแบบนี้เลย นกกี้ก็ต้องคอยยืนดู แล้วคอยกลับมันเพื่อให้มันคอยละลายไปเรื่อยๆ โอ้ยความขี้เกียจเนาะขี้เกียจ วันนี้นกกี้ก็จะกินกับเส้น Angel Hair นะคะ ก็เหมือนสปาเกตตี้อะค่ะ เพราะว่าไม่อยากหุงข้าว อันนี้มันเป็นเส้นที่เหลือ ที่เหลือจากที่เอามาผัดวันก่อนอะนะคะ นกกี้จินตนาการ มัสมั่นของนกกี้ออกมาไม่ได้เลยนะคะเนี่ย แล้วนกกี้ก็คงจะใส่ เห็ดแทนนะคะ เพราะว่า มันเอาของที่เหลือๆอยู่ในบ้านอะเอามาใส่ๆอะค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็เอามาใส่ เห็ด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  มันจะละลายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เรื่องขี้เกียจเนี่ย ไม่พ้นนกกี้จริงๆ คืออยากกินนะแต่ว่าไก่มันแข็งมาก นกกี้ก็ขี้เกียจรอมันละลาย <laughs> นกกี้ก็เอามาทำเลย อืม มันจะออกมาแบบไหนนะ คือนกกี้มองว่า เดี๋ยวมันไปโดนความร้อนมันก็ละลายลงไปในในในแกงเองแหละ เดี๋ยวมันก็กินได้ อะไรที่มันสุกอะมันมักจะกินได้เสมอไง นกกี้ก็เลยทำแบบนี้ แต่คราวเนี้ย มันยังไม่ยอมละลายเลยเนี่ยนานแล้วนะเนี่ย จนเอ่อเครื่องแกงมันงวดไปสองรอบแล้วต้องเติมน้ำอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเติม กะทิเข้าไปเนี่ย มันมันเปลืองค่ะ เพราะมันเหลือกะทิอยู่กล่องเดียว ถ้าเกิดมันงวดไปนกกี้ก็ต้องเติมน้ำเปล่าแล้วอะ นี่แหละ ตัวตนของนกกี้ <laughs> นานแล้วนะเนี่ย ดูนานแล้วอะมันยังแงะออกจากกันไม่ได้เลยอะ ดูดูดู ดู เอาเอาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่ามันจะแงะออกได้เมื่อไหร่นะคะ เนี่ย มันยังแงะออกจากกันไม่ได้เลยอะค่ะ เพื่อนๆ ความขี้เกียจอะความขี้เกียจอะ ชัดๆ เนี่ยค่ะ มีใครทำได้แบบนกกี้ไหมเนี่ย นกกี้ก็ใส่เห็ด กระป๋องเข้าไปเลยนะคะ ไม่รอให้มันให้ไก่ละลายละ เพื่อจะให้น้ำซอสมันลงไปอยู่ในเห็ดนะคะ ไม่มีผักอะไรติดบ้านเลยอะเนาะ ก็เหลือแค่เห็ดกระป๋อง ก็ดีกว่าไม่มีอะไรใส่เลยอะ แต่เนี่ยเป็นห่วงว่าไก่มันจะแยกออกจากกันเมื่อไหร่เนี่ย <sighs> เย่ หลุดมาหนึ่งชิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย มันยังไม่ออกจากกันเลยอะเพื่อนๆ มันออกไปชิ้นหนึ่งแล้วอะ แต่ที่เหลือก็ยัง ไม่แยกออกจากกันเลยเนี่ย โอ้ย แยกออกมาสองชิ้นแล้ว ในที่สุดก็แยกจากกันแล้วนะคะ นี่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็คือหนึ่งในชีวิตหนึ่งในตัวตนที่นกกี้เป็นแบบนี้นะคะ มันก็มีขี้เกียจ มีทางลัด อยู่คนเดียวก็แบบนี้แหละเนาะ <laughs> มันก็ดูไม่แย่นะคะเพื่อนๆ นี่ มันมันถ้ามันสุกทั้งหมดมันต้องกินได้อะค่ะนกกี้ว่ามันต้องกินได้นกกี้ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ แค่ใส่ เอ่อเครื่องแกง แล้วก็กะทิ น้ำตาลก็ไม่ใส่นะคะ <laughs> คือปกตินกกี้ทำกับข้าวเนี่ยแทบไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยอะค่ะ โอเคนะคะ เติม กะทิเข้าไป อีกหน่อยนึง แล้วก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
นกกี้ว่ามันออกมากินได้เลยล่ะค่ะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ อร่อยเหมือนเมืองไทยเนาะ นกกี้ก็ทำตามประสานกกี้ คิดเช่นนก นกกี้เป็นคนชอบกินเส้น angel hair มากนะคะ มันคือเส้นพาสต้าที่เป็นเส้นเล็กๆ เหมือนเส้นหมี่พาสต้าอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากใช้แทนขนมจีนได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองดูลองดู อร่อยอร่อย
แฮ่ โรยพริกป่นฝรั่งลงไปนะคะ อยู่คนเดียวก็ใช้จานเดิมเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ นี่
นี่นะคะ พอกินเสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่น รอบๆบ้าน แล้วก็เดินเลยเถิดไปตาม บ้านคนอื่นเขา บ้านเพื่อนบ้านเขาไม่อยู่กันก็เดินเข้าไป แต่ว่าเขาก็รู้จักเรานะคะ ไม่ใช่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่รู้จักเราเดี๋ยวใครมาเรียกตำรวจมาจับนี่แย่เลย เนี่ยนกกี้เห็นอันนี้ทีไรก็นึกถึงว่ามันเป็นดอกอัญชันเมืองไทยทุกทีเห็นแล้วก็อยากเก็บทุกทีเลย เหมือนนกกี้จะจำได้ว่าเคยถามเพื่อนๆแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่อัญชันนะคะ
เห็นใครเขาไปเก็บผักกินก็อยากจะมาเก็บผักมั่ง ไม่ได้เพราะเพื่อจะทำคลิปนะ แต่เพื่อจะกิน <laughs> โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนกกี้ให้ดูอะไร น้ำเต็มตลิ่ง น้ำเต็มเลคเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบอะเนาะ เดี๋ยวเอาให้ดู ฝนตกหนักต่อเนื่องกัน เดี๋ยวนะคะ โอ้เพื่อนๆ น้ำเต็มตลิ่งเลย แต่นกกี้ไม่กล้าไปใกล้ๆ เพราะว่าในเนี้ยมันมีจระเข้ด้วย แต่เขาบอกว่ามันไม่กินเราหรอก แต่นกกี้ก็ไม่กล้านะคะ แค่เดินตรงนี้ก็เสียวแล้วไปดีกว่า มันคือต้นอะไรอะเพื่อนๆ มันเหมือนต้นสโหน่เลยอะ มันเหมือนต้นสโหน่มาก มันสวยมาก แต่ดอกมันก็ไม่ได้คล้ายเท่าไหร่นะคะ แต่ที่สำคัญมันกินได้ไหม มันกินได้หรือเปล่า นกกี้อยากกิน นกกี้อยากกินสโหน่เหลือเกิน สโหน่ผัดน้ำมันเนาะ จิ้มน้ำพริกกะปิ จิ้มน้ำพริกกะปิ อุ้ยมันมีฝักด้วยอ่ะเพื่อนๆ นู่นนู่นนู่น มันมีเป็นฝักด้วยอ่ะ ถ้ามันกินได้นกกี้จะได้เก็บไปกินน่ะ เพราะมันน่ากินมากเลยอ่ะ นกกี้อยากกินอ่ะ เมื่อกี้พามาดูแก้วมังกร ต้นแก้วมังกรที่ฟลอริดา ใช่หรือเปล่า ใช่เนาะ ต้นแก้วมังกร มีต้นอะไรอีกนะ ไม่มีแล้วนะ แค่อยากรู้ว่ามันอะไรมันกินได้บ้าง นกกี้จะกิน นกกี้จะกิน อุ้ย เจอต้นเตี้ยแล้ว เจอต้นเตี้ยแล้ว อุ้ยฝนก็จะตกอ่ะ เจอต้นเตี้ยแล้วฝนก็จะตก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเก็บต้นเตี้ยมาก่อน เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บมาว่า มัน มันเป็นยังไง นี่ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ ชัดๆ แล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ย อยากกินเหลือเกินเธอ พอเห็นอะไรที่มันเหมือนแบบ ของไทยๆที่เราชอบกินเนาะ น้ำลายก็แตก อยากกินน้ำพริกกะปิขึ้นมาเลยอ่ะ ไปตกปลาหลังบ้านมาทอดทำน้ำพริกกะปิ งี้เนาะ ไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกกี้ไปหาข้อมูลก่อนว่ามันกินได้หรือเปล่า เนี่ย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 มันกินได้ไหม เพื่อนเพื่อน มาดูดงนี่กันดีกว่า มันคือห่านหรือเป็ดนะ แต่รู้ว่าเป็นพันธุ์อียิปต์ โห เยอะมากเลยอะ มันกินได้ไหมอะ ไม่กล้าเข้าไปอะ กลัวมันจะจิกหรือเปล่า พอดูเขาเป็นแก๊งเลยอะ เยอะมากอะ เขาจะมารุมจิกเราหรือเปล่า นกกี้เป็นคนที่กลัวไก่กลัวห่านจิกมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย อันนี้คือพลีชีพเลยนะ เพราะเห็นบอกว่านานๆจะเห็นแบบนี้ทีนึงอะค่ะ โอ้โห ไม่กล้าเข้าใกล้อะ ทำยังไงดี นี่ก็ใกล้ที่สุดแล้วนะ ใจนี่สั่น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 เลยนะเนี่ย กลัวห่านกลัวไก่กลัวอะไรที่มันแบบจิกๆทั้งนั้นเลยอะ โรคจิตไหม โอ้ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านข้างๆนะคะ ใกล้ๆกับหมู่บ้านที่นกกี้อยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะ เอ่อ เจาะ เจาะตรงกลางให้มันเป็นเหมือนทะเลสาบเล็กๆอะค่ะ เอ่อ เห็นเขาว่าเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็เพื่อการระบายน้ำเวลาฝนตกหนักๆด้วยนะคะ นกกี้อยากเดินเข้าไปในนั้นมากเลยอะ เผื่อมันจะมีผักป่าอะไร แต่นกกี้กลัวแก๊งเป็ดแก๊งห่านอะ มันคือเป็ดหรือห่านเนี่ย กลัวมากเลย นกกี้ นกกี้ว่านกกี้เพ่นดีกว่า ถ้าเกิดมันมาลุมจิกนกกี้นะ ตาย
วันนี้นกกี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมดไปอีกหนึ่งวันของนกกี้แล้วค่ะ ขอจบด้วยภาพสวยๆนะคะ ธรรมชาติ บายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เอ็นดูนกกี้และแวะมาดูคลิป วิดีโอของนกกี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรักรอบๆตัว มีคนดีๆรอบๆตัวค่ะ